สวัสดีครับ วันนี้ไปดักปลาไหลมาครับเดี๋ยวจะเทปลาไหลให้ดูนะครับ ดักมาห้า กระบอกครับ ได้มาสามครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งกระบอก กระบอกที่สอง ไม่ออก สองตัว กระบอกที่สาม ตัวนิดเดียว โอ้ตัวใหญ่มาก เอ้ยเอ้ย นะครับกลับกล้อง มืด โอ้ยโอ้ยออก ย้อนแสง โอ้ตัวใหญ่มาก มันมืด